ออกเด้งออก เด้งออกคือแค่ไม่ได้เยอะ เจเวอร์ไหนไหนอินเดอะโฟยัน โฟยัน โฟยัน ใช่ใช่ใช่ กูจะเข้ากับปืน จะจูเด่นนาน คลิปพังไปสอง ก็เหี้ยอ่ะ อีกก็ใบเพิ่มมาสองกิ๊ก เออโอ้โห อยู่ที่ไหน ดูดูจะไป ยอ โอเค โอเค โอเคพวก โอเค อืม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  โอ้ คู ซีน yes yeah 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 วิ่งอย่างเดียวที่รู้นายก ทูทู แล้วหยุดแมป ก่อน อู้อู้อู้ อู้ อู้อู้ ว้าว เวิร์กไปยังโหด ว้าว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 เฮียไว้นั่น ว้าวไปยังโหด โบโบโบ โอเค อืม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  เอ้าหายไปไหน ว่าไปช่วยเด็กแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ หายไปไหน แมปก่อน แมปก่อนนะ โอเค โอเค ตึ๊บ ตึ๊กตึ๊กเขียวเนี้ยตึ๊กตีเหล่าเนี้ยตึ๊กเมา ตึ๊กตึ๊กเมา ตึ๊กตึ๊ก ตึงตึงตึง ตึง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  ตึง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  เย็บ อืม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  อืม เปิดที่แบบ ไปอย่างโหด เปิดที่แบบไปอย่างโหดดิพวก อู้ปะปะอู้ยปะปะ อู้อู้ อืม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  ไปอย่างโหด อือปั๊บไปอย่างโหดได้พวก ตือกระปูโอ้ ปุ๊บปุ๊บ ฟิสตินสกิบิดสกิบสกิบิดสกิบสกิบิดดีสกิบิดดี อู้อู้มาอย่างโหด ไม่โหด กูใหญ่แล้ว โหดเลยมาอย่างโหดเลย แต่เปิดไม่พอ เฮ้ยหายไปไหนวะ มาอย่างโหดจะเบิดเลย โหลดแมปโอเค มี มีมี โอ้ย ว่างบอกว่าเฮียอะไรวะเนี่ยใครมันทำแบบนี้อย่างนี้ วะ ตู้บอม ตู้อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้เย็ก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 เศรษฐีเศรษฐีโอ้ว้าวมาอย่างเยอะเลยพี่ ยูว้าว ว้าวว้าว นี่มาโหดเกิน หนึ่งพันนะหนึ่งร้อยยังโอ้โอ้โอ้เย็กเย็กเย็กเศรษฐีดีจ้อบอกว่าโบ โบ โบเยอะเกินนังเยอะเลยสภาพผู้เย็นโหด นั่นก็คือเพื่อนกูอีก เมเมเมีย ปู เสียหายโทษ บูยังโหด สู้สู้แต่ผือเลยสู้เลยอยู่ยังโหด ปู ปูยังโหดอ่ะ โอเค หิมะสายฟ้าได้ยังพี่แล้ว มันคือเหี้ยอะไร โอ้กูว่าแล้ว อู้วางไว้ตรงนี้ครับ อืม อืม ใส่แอบพวกนี้ไว้อยู่ อยู่อย่างโหดนะ เดี๋ยวว่า อือฮะ เจสตูไง เจอกล่องแดง ตามมาโอเคโอเค อืม ไม่ต้องเดินซ้ายๆก็ได้ กูตาม ว้าวว้าว โอ้โห บู นี่นี่เยอะเว้ย โอ้เรียนใหญ่กู เยอะ ตายแน่กู ไม่ไปเว้ย กูขออยู่ที่นี่เหมือนเดิมกู กูหิว กวางก็จะมาอีก ฮะ เดี๋ยวค่อยไป ไม่ไปดีกว่า ไม่ไปดีกว่า วินี่อดีสุดแล้ว อู้สู้ดิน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 ไม่ไปดีกว่ากูตายกว่าเฮียไม่ไปดีกว่า กูไม่ไปดีกว่า ไม่ไป ไม่ไปดีกว่า แดงกูเลยเฮียกูดีอ่ะ มับ เออ จื้อแบบ จื้อ ฮะ
จัดจัดที่นอนจัดจัดผ้าห่มจัดอะไรที่
โอเค
จัด ผ้าห่มลูก
โอเคโอเค เฮ้ยไปกู
จัดที่ผมจัดให้